แต่หม่อมฉันเข้าใจพวกนางดีนะเพคะ เอ้ยก็เลยอยากให้พวกนาง ไปเรียนรู้ในที่ดีๆเป็นแบบอย่าง เฮ้ยสาระแนไม่หยุด มีนางพวกนี้จับตาดูตลอด ฉันแทบจะขยับตัวไม่ได้เลย แต่จะทำยังไงดีนะ
ถึงขั้นจับหัวเจ้าต่อหน้านางกำนัลคนอื่นน่ะ
เพคะ บางครั้งก็ตบบ่า เราเองก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน พวกนางอาจจะลืมไปนะเพคะ แต่หม่อมฉันเข้าใจพวกนางดีนะเพคะ เอ้ยก็เลยอยากให้พวกนาง ไปเรียนรู้ในที่ดีๆเป็นแบบอย่าง
พี่เข้าใจแล้ว
เอ้ยไม่กล้าพูดไปตรงๆเพคะ เพราะกลัวจะเหมือน ผลักไสนะเพคะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนสั่งให้เอง เอ้ยไม่ต้องห่วงนะ
ขอบพระทัยนะเพคะ เอ้ยยังรู้สึกว่า อึ่งยังตัดใจจากเอื้อยไม่ได้เพคะ
จริงเหรอ
เอื้อยไม่ได้โกรธอะไร เพียงแต่เอื้อยห่วงว่า คนอื่น อึ่งเองก็เป็นเพื่อนเอื้อย เอื้อยคิดว่า
แล้วพี่ควรทำยังไงกับมันน่ะ ให้กลับบ้านไปเลยไหม
แค่ลดตำแหน่งก็พอแล้วเพคะ ให้อยู่ห่างกันสักพัก อาจจะดีกับพวกเราทุกคน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง